ครับ วันนี้ฝนตกนะครับ น้ำโอ้โห น้ำท่วมนะครับ บ้านผม วันนี้มาดู ว่า ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่ทำไว้ เป็นยังไงบ้าง ได้ผลไหมนะครับ ไหลลงต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ถือว่า ได้ผลดีมากเลยนะครับ ดูการไหลนะฮะ ไหลลง วันนี้ตก ได้ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ น้ำยังไม่เต็มเลยนะครับ นี่ก็ไหลต่อเนื่อง ถือว่าโอเคครับ ตอบโจทย์มากเลยนะครับ ทำไว้ลงทุนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าช่วยในเรื่องของ การระบายน้ำนะครับ ได้ดีมากๆเลยนะครับ ยอด